เจ้าหน้าต่อไปนี้จะอยู่ไม่รอดแต่ได้จากการทำหน้านี่ลดลงทำให้เจ้าหน้าเป็นหนี้หน้านี้ต่อไปนี้จะเป็นก้องนายทุนเจ้าหน้า ไม่มีที่ทำกิน การทำหน้านี้ต้นทุน มันจะยิ่งสูงขึ้นขาเจ้าหน้าก็ขึ้นขาปุ๋ยก็ขึ้นแต่ผลผลิตที่เราได้มันยิ่งต่ำลงไปแรงมั่งน้ำท่วมมั่งก็มีผลกระทบกับผลผลิตของเกษตรกรแล้วก็วัชพืชข้าวที่ทำให้เจ้าหน้าถึงน้ำตาตกเลย
ตอนนี้เนี่ยคนก็ลืมทุ่มหน้ามาปลูกปาล์มปลอดมันอยู่ไม่รอดข้าวดีดข้าวหมากมันออกเรื่องเหมือนกันแต่ว่าขายไม่ได้ ลุงที่ไม่เอา
ของผมก็คือตำหน้าประมาณห้าสิบเจ็ดไร่แต่ตั้งแต่มาเนี่ยมาปลูกผักปลูกบวบปลูกแตงรานก็เป็นอาชีพเริ่มอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาระหว่างปลูกก็คือแมลงมันกินใบ แต่นักน่วงคือราคามันไม่ยืนผมไม่ได้ค่าเองแต่พวกปอกากุนกลางมารับก็อีลดก็ได้ก็อีลงก็ได้โดยที่เราไม่รู้เลยว่าอีราคาอีลดหรือไหวขึ้น
ก็มีปัญหาอยู่ตอนเดี๋ยวลงทุนแรกๆเนี่ยเพราะว่าได้เก็บเกี่ยวก็มีปัญหาการตลาดมันราคาผักบุ้งอะไรแบบนี้มันเพราะว่ามันนึกอีลงก็มันลงบางทีก็ขายไม่ได้เลยก่อนเนียนแปดบาทอยู่ ซึ่งเพราะว่าวันนี้เพราะว่าก็ <laughs> ของปีได้ต้น ลงหกบาทซึ่งกันนี่แม่กาไม่ไกลเงาแล้วนี่
ซึ่งหลังที่ปปักโตกะอ่าตกก็มาไม่เบี้ยตรงลาวปีนี้ต้นหมากเกษตรกรแต่ว่า อยากได้จริงๆเนี่ยมาไม่เลย ลำบากบักกัดตินทีบกันนี่วันๆก็ต้องง่ายกินให้ได้
พื้นฐานของปัญหาจริงๆเลยนะครับของยางพาราผมคิดว่าก็คือเรื่องงานวิจัยที่จะไปสนับสนุนให้เกิดผลิตภัณฑ์การปลูกยางพาราเชิงเดี่ยวมันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยเพราะฉะนั้นน่าจะมีระบบเข้ามาเสริมผมมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราอุตสาหกรรมยางทั้งหมดน่าจะจบภายในประเทศ
ถ้าเป็นรัฐบาลผมคิดว่าให้ทางเร่งการเงินหรือว่าธกสหรือว่าสหกรณ์เนี่ยปักนี้ไว้ก่อนดอกเบี้ยนี่ไอ้ไอ้หยุดไปเลยทุกวันนี้เจ้าหน้าส่งแต่ดอกหมดตอนไม่ได้ส่งเลยนี่นี่ก็เลย ผูกพันมาจนถึงเจ้าหน้าที่เขาว่าอยากจนอยู่ทุกวันนี้มีแต่นี่
แต่กับผมเป็นรัฐบาลเองให้ดีที่สุดก็คือประกันราคา ประกันราคาดีที่สุดเลยครับ
อยากให้มีประกันรายได้เกี่ยวกับพืชผักของเกษตรกรพอได้ ลืมตาอ้าปากได้กันมั่งถึงเนี้ยมันผักบุ้งนะถ้าได้สิบบาทตลอดเกษตรกร อยู่ได้แล้วก็มีเบี้ย
ผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลน่าจะช่วยก็คือเรื่องประคับประคองราคาไม่ให้ราคายางมันมันตกต่ำเกินไปเราจะต้องมีการโซนนิ่งให้ได้ควบคุม หรือว่าส่งเสริมระบบเกษตรผสมผสานหรือว่าวนเกษตรเข้าไปในสวนยางพาราเชิงเดี่ยวด้วย
เนี่ยบัตรไอ้คนจนก็ให้จำร้อยผู้สูงอายุนาเลหกสิบก็ได้หกร้อยน่าจะจากหกร้อยมาเป็นพันหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นรัฐบาลแต่ว่าค่อยจุ่มตีช่วยจริงๆถ้าแกทุกจุด ประชาชนอยู่ได้รับรองได้ว่าประเทศไทยไม่แพ้เพื่อนไหม
ถ้าว่าเรามีใจรักแล้วก็เราสู้แล้วก็คือโอเคทำได้ครับทุกคนทำได้ครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาทำการเกษตรแบบนี้ให้มากขึ้นคิดนวัตกรรมต่างๆผมว่าเนี่ยจะช่วยได้ครับ ไม่ไม่นั่นก็เหมือนเดิมทุกวันนี้ รัฐก็ไปช่วย เดี๋ยวก็ประกันราคาเดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่มันก็ไม่ตอบโจทย์มันก็กลับมาลูปเดิมนะครับ
รัฐบาลไม่ก่อนที่จะออกนโยบายอะไรลงมา ก็ให้มาทำกับเจ้าหน้าโดยตรงกับว่าเจ้าหน้านี่ต้องการให้รัฐบาลช่วยด้านไหนมากที่สุด ไอ้ในคนในหลัง